นี่ก็ Ratchet ใหม่
เออ
455
ผมว่า Wizard โหดแน่ๆเลยว่ะพี่เพราะว่ามันเหมือนทำมาเป็นสอง blade เลย
อืม
ปกติสาย stamina มันไม่เคยทำเป็นสอง blade เนี่ยมันจะทำกลมๆ
อืม
อันเนี้ยโหดแน่เลย
มันเป็นเกือบจะสี่เหลี่ยม
สอง blade ที่เราเคย
สี่
แต่
เจอ
อันนี้ทรงมันเหมือนไอ้ที่มากับกล่อง customize set นะ
ไอ้ 338ใช่ปะ
ตีแบบ
ครับ
385อันนี้455
อันนี้เตี้ยกว่า เตี้ยกว่า60
เตี้ยกว่า
เออ55ไง
แต่ว่า contact point
เยอะกว่า
ใหญ่ ใหญ่แต่ไม่เด่น นี่ไง LO
โลออฟเหรอ
low off ใช่ คล้ายๆ low on แต่ไม่ใช่ สีเหมือน Free Ball เลยนะ
เออ
เออ สีคล้าย Free Ball มากแต่ว่า
ผมว่าน่าจะเก่งเรายังไม่เคยเห็นเบสอง blade ตัวไหนไม่เก่งเลย
ก็ใช่ แต่จริงๆอ่ะจะบอกว่า Wizard Arc อะ ความรู้สึกที่เห็นอะเหมือนเห็น Unicorn Sting ครั้งแรกเหมือนกันนะ มีสอง blade
Wizard Arc ผมน่าจะเอามาลองใส่บิตตี
น่าสนใจ แล้วก็ใส่แบบ ใส่ assist blade ของไอเนี้ย
โลลัส ใส่โลลัสใส่อะไรเงี้ย
ของตัวเพอร์ซิอุสอะไรเงี้ย อืม